ต่อไปเป็นเรื่องของการแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้นะคะ ทบทวนเลยนะคะ ครั้งที่ผ่านมาเราเคยเรียนที่มันไม่ใช่โจทย์ปัญหาใช่ไหม มันเป็นการหาพื้นที่โดยให้รูปมาโดยตรงเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหารูปสี่เหลี่ยมนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ยังจำกันได้ไหมนะคะ สูตรการหาพื้นที่ก็คือ
เศษ1/2 คูณความสูงคูณผลบวกของความยาวของด้านคู่ขนาน
สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เท่ากับ1/2คูณความสูง คูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานนะคะ ต่อไปค่ะ สูตรการหาของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ ก็คือรูปสี่พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ สูตรของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่นักเรียนแยกออกว่ารูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมู ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือมันจะมีด้านคู่ขนานหมายความว่ามันมีความยาวที่มันไม่สามารถมาเจอกันได้เลย มันขนานกันไปตลอดนะคะ แต่ถ้าด้านข้างตรงนี้ความยาวมันไม่ขนานนะ มันก็จะไปมันก็จะมาเจอกันอย่างนี้ อันนี้เหมือนกันนี่ ต่อให้ตรงยังไงมันก็จะมาเจอกัน เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมันก็เลยมีด้านคู่ขนานเพียงแค่1คู่ ถ้านักเรียนคนไหนมองไม่ออกก็จะมองว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเฉยๆ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรเลยนะคะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สูตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็จะแตกต่างออกไปจากรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เพราะฉะนั้นครูถึงย้ำว่านักเรียนต้องจำสูตรต้องจำสูตร เพราะนักเรียนต้องเอาไปใช้ในการเรียนต่อไปนะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเส้นทแยงมุมนะคะ ที่มีมุมตัดกันเป็นมุมฉาก จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปนะคะ ก็คือ 1 รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 2 รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และ 3 รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สูตรของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกัน ก็จะมีสูตรเป็นดังนี้คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากเท่ากับ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมมี2เส้นนะคะ สมมุติว่าเส้นนี้ เส้นที่1ยาว5เซนนะคะ เส้นที่2ยาว2เซน นักเรียนก็เอามาเขียนเป็น1/2คูณผลคูณตัวอย่างนะคะของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ตัวอย่างนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ
รูปเบ้าค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ
รูปว่าวค่ะ
เพราะฉะนั้นสูตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีว่ายังไง
เศษ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุม
หนึ่งส่วนสอง ของเส้นทแยงมุม
นี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเมื่อเราจำสูตรได้แล้วนะคะ เราจำสูตรได้แล้วเรามาดูนะคะ สนั่นมีไม้ทำโครงว่าว2อัน ยาว 80 เซนติเมตร และยาว 100 เซนติเมตร ต้องการติดกระดาษทำว่าวให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ สนั่นจะใช้กระดาษทำว่าวอย่างน้อยกี่ตารางเมตร เพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าเวลานักเรียนหาพื้นที่คำตอบ ที่มันเป็นหน่วยมันต้องมีคำว่า ตารางเข้ามาด้วยนะคะ เรามาดูเมื่อเรารู้ว่ารูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวและเราก็รู้ว่าโจทย์สูตรมันบอกว่ายังไงนะคะ นี่คือโจทย์นะคะแล้ววิธีทำโจทย์เขาก็จะบอก ให้บอกอะไรมานักเรียนก็นำมาเขียนลงไปให้หมดเลยนะคะโจทย์บอกอะไรมาเขียนไปให้หมด จำได้ไหมในแบบฝึกหัด มันก็จะมีข้อ1โจทย์ถามหาอะไร ข้อ2โจทย์ให้หาอะไรและข้อ3วิธีการทำและข้อ4ตรวจคำตอบจำได้ไหมคะนี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องนำมาเขียนในวิธีทำนะคะอ่ะเรามาดูแต่ละอันนะคะสนั่นนักเรียนก็เขียนลอกโจทย์มานะคะหมายความว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีเส้นทแยงมุม80เซนติเมตรและ100เซนติเมตรเป็นแบบนี้นะคะ เส้นนี้คือ80เส้นนี้คือ100แยกได้ใช่ไหมดูออกใช่ไหมคะจากนั้นนักเรียนก็มาแทนค่าในสูตรนะคะสูตรของนักเรียนก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับ1/2คูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะโจทย์ก็บอกมาแล้วว่าเส้นทแยงมุมมีความยาวเท่าไหร่นะคะนักเรียนก็เขียนลงไปเท่ากับ1/2คูณ80คูณ100เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปนี้นะคะสนั่นต้องใช้กระดาษทำว่าวอย่างน้อย 4,000 ตารางเซนติเมตรนะคะ เรามาดูสรุปบทเรียนนะคะ ครูบอกแล้วว่าการแก้โจทย์ปัญหามันมีขั้นตอนเหมือนกัน
หาง่าย
ไม่ว่ามันจะเป็นวิธีบวกลบคูณหาร มันก็คือขั้นตอนเดียวกันก็คือ 1. ทำความเข้าใจกับปัญหา 2. วางแผนแก้ปัญหา 3. ดำเนินการตามแผน 4. ตรวจคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาแบบฝึกหัด 6.33 ไปทำเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ครูให้ไปทั้งหมด 2 ข้อ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์กำหนดอะไร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหาอย่างไร นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วนักเรียนก็เอามาเขียนนะคะ โจทย์ให้มาจากตรงนี้ แต่นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ 5 ข้อเลยนะคะ